ใครที่ชอบเปิดดูรูปเป็นประจำ เช่น ตารางสอนจะต้องดูทั้งวันเลย สามารถหาได้ง่ายมากขึ้นนะคะ โดยไม่ต้องเลื่อนตามหารูปภาพนั้นให้วุ่นวายกันอีกต่อไปค่ะ ทำได้บน LINE Keep นะคะ ฟีเจอร์ใหม่จาก LINE กันได้แล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับครูกุ้งสอนไอทีเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาแนะนำฟีเจอร์ใหม่จาก LINE กันค่ะ หลายคนอาจจะพอรู้จักกันแล้วนะคะ ลองมาดูว่าการทำงานของเขาทำยังไงได้บ้างนะคะ ไปที่ LINE ก่อนเลยค่ะ ไปที่หน้าหลักนะคะ สังเกตดูที่คำว่า Keep นะคะ เป็นฟีเจอร์ใหม่จาก LINE นะคะ ลองเข้าไปดูเลยค่ะ ใน Keep นะคะ ก็จะสามารถเก็บทั้งรูปภาพ วิดีโอ ลิงก์ ข้อความ ไฟล์ และสถานที่นะคะ ด้านบนเป็นคอลเลกชันนะคะ สามารถสร้างเป็นอัลบั้มได้นะคะ ต่อไปเป็นวิธีการเพิ่มรูปภาพนะคะ วิธีการเพิ่มรูปภาพใน Keep ให้กดที่รูปบวกด้านบนนี้ค่ะ แล้วให้ไปที่รูป and video นะคะ จากนั้นก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการที่จะเพิ่มลงไปได้เลยค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วก็กดที่เสร็จสิ้นนะคะ ต่อไปเป็นวิธีการปักหมุดไฟล์รูปภาพนะคะ เอาไว้สำหรับคนที่ชอบดูรูปเป็นประจำ เช่น ตารางสอนเนี่ย เราจะต้องใช้ตลอดเลยทั้งวัน เพราะว่ายังจำตารางสอนของตัวเองไม่ได้ ต้องเปิดดูบ่อยๆนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปเลื่อนตามหารูปต่างๆให้วุ่นวายกันอีกต่อไปนะคะ โดยการปักหมุดนั่นเอง ให้เลือกภาพที่เราต้องการปักหมุดนะคะ นี่ขอเป็นภาพตารางสอนแล้วกันค่ะ ในรูปภาพนี้จะมี 3 จุดอยู่ด้านบนนะคะ เล็กๆ ตรงนี้นะคะ คลิกที่ 3 จุดเลยค่ะ แล้วก็ไปที่คำว่าปักหมุดได้เลยค่ะ ปึ๊บ เมื่อคลิกที่ปักหมุดแล้วนะคะ รูปภาพที่เราเลือกไว้จะหายไป จะอยู่ด้านบนแทนเป็นเนื้อหาที่ปักหมุดไว้นะคะ จะทำให้เราเนี่ย ค้นหา รูปภาพนั้นได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนถ้าเราอยากจะ เอาที่ปักหมุดเนี่ยเอาออกนะคะ ก็กลับไปที่เดิมเหมือนกันค่ะ 3 จุดนะคะ แล้วก็คลิกที่เลิกปักหมุดได้เลยค่ะ อันนี้เป็นวิธีการเพิ่ม รูปภาพและวิธีการปักหมุดไฟล์รูปภาพนะคะ ใน LINE Keep นั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูการใช้ Hashtag สติ๊กเกอร์แล้วกันนะคะว่า จะทำให้เราได้หาสติ๊กเกอร์ได้ง่ายขึ้นนะคะ ให้ไปที่แชทนะคะ ขอเลือก พ่อน้องพัดละกันนะคะ วิธีการใช้สติ๊กเกอร์ที่แบบค้นหาได้ง่ายๆนะคะ หลายคนอาจจะ ยังไม่เคยเห็น ให้ไปที่รูปสติ๊กเกอร์ได้เลยค่ะ ในสติ๊กเกอร์นะคะก็จะมีสติ๊กเกอร์ของเราที่เราได้ทำการดาวน์โหลดไว้นะคะ วิธีการเลือกสติ๊กเกอร์ที่ง่ายนะคะ ให้มาที่คำว่า hashtag สติ๊กเกอร์นะคะ มันจะมีคำว่าโอเค ดีใจ หัวเราะ ความรัก ตกใจ เสียใจ โกรธ ขอโทษ ปฏิเสธ ทักทาย bye bye ชวนคุย พูดไม่ออกมาให้เรานะคะ มันจะจัดเป็นหมวดหมู่มาให้ เอาลองเข้าไปที่คำว่าโอเคค่ะ มันก็จะหาที่สติกเกอร์ที่คำว่าโอเคทั้งหมดมาให้เราเลยนะคะ โดยเราจะได้ไม่ต้องเข้าไปทีละตัวเลือกทีละตัวนะคะทำให้ค้นหาสติกเกอร์ได้อย่างรวดเร็วนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาในการแชทคุยกันค่ะ เช่น กดโอเค ไปได้เลยค่ะ ติ้ง แล้วก็มาที่แฮชแท็กใหม่ อยากจะ หัวเราะ ก็จะมีหัวเราะขึ้นมา 555 เยอะแยะมากมายนะคะ เราจะได้ อันนี้เป็นสติกเกอร์จัดเป็นหมวดหมู่มาให้นะคะ โดยเข้าไปที่แฮชแท็กค่ะ เป็นไงบ้างล่ะคะ การใช้ Line Keep และก็ มีการใช้ Hashtag Sticker ง่ายใช่ไหมล่ะคะ ทำให้ทำงานได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น และก็สามารถเก็บงานได้ เป็นการค้นหาได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ